หลังจากนี้ไปเนี่ยทิศทางของตำรวจที่ท่านบอกว่าตำรวจต้องเข้าหาประชาชนก่อนให้รักนะฮะ ให้รักก่อน
ครับ
ตำรวจทุกคนต้องรักตำรวจนะฮะ
ครับ
ตำรวจต้องรักประชาชนประชาชนต้องรักตำรวจทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กัน
ครับครับ คือผมอยากเห็นภาพนั้นนะ
ฮะ
ครับ คือถ้าเรารักเขาก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ก็อาจจะรักตอบบ้าง
ครับ อืม
ก็แล้วแต่ก็เหมือนไปตื้อสาวนั่นแหละ
ครับ
ครับไปจีบผู้หญิงนี่แหละ ไปทุกวันผมว่าเดี๋ยวก็ใจอ่อน
เออ
นะครับอะไรอย่างนี้นะผมยกตัวอย่างผมไม่ให้คนเลอะเทอะนะแต่ผมเปรียบให้ฟังว่าทำไงก็ได้ให้พี่น้องประชาชนรักและไว้ใจและเป็นที่พึ่งของเขาได้
ครับ อืม
ครับ
ครับ ตอนนี้เรื่องของสวัสดิการตำรวจเป็นไงบ้างครับ
ผมก็พยายามทำทุกอย่างนะ
เพราะถ้าเขามีสวัสดิการดีนะฮะทุกตำแหน่งทุกระดับ เรื่องราวที่มีปัญหาต่างๆก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ใช่
นะฮะ
คือสำคัญมากนะเรื่องสวัสดิการของชั้นผู้น้อยเนี่ย
ครับ
ผมอยู่ที่ไหนผมก็ทำ นะครับ ผมบอกแล้วว่าตำรวจเนี่ยผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องทำตัวเหมือนปุ๋ย นะครับปุ๋ยคืออะไร
เหมือนปุ๋ยเลยใช่ไหมฮะ
ปุ๋ยก็คือไปที่ไหนเนี่ยหญ้าขึ้นเขียวชอุ่มเมื่อเราโปรยปุ๋ยไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ลูกน้องโอเคมีความสุขไม่มีอะไรเงี้ยแต่อย่าทำตัวเป็นยาฆ่าแมลงไปที่ไหนก็เหลืองหญ้าตายหมดนี้คือไปเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบลูกน้อง ต้องมีเมตตาธรรมมีคุณธรรมสิ่งเหล่านี้ที่ผมเพียรพยายามทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น
ครับ อืม
ครับสิ่งเหล่านี้คือเป็นผู้บัญชาที่ดีนะครับมีเมตตาธรรมคุณธรรมอบรมสั่งสอนลูกน้องชี้ทิศนำทางให้ถูก
ครับ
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 มันไม่ยากเลยโจทย์ที่ผมให้ไปเนี่ยมันไม่ยากเลยมันเป็นงานของตำรวจแท้ๆ
ครับ
ผมไม่ทำอะไรโครงการวิวิสมาหลาเพราะผมไม่ได้จบนิเทศศาสตร์ไม่จบประชาสัมพันธ์ผมไม่เคยเรียนมา
อืม
ผมก็เอางานแต่ของงานตำรวจมาทำมาเติมเต็มให้เขา
ครับ